สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะในวันที่ 2 มีนาคม 2567 เป็นวันครบรอบ 79 ปี วันคล้ายวันสถาปนา สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา มุ่งสู่การลดภาระแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษาค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาครบรอบ 79 ปี ซึ่งภายในงานประกอบไปด้วยพิธีบวงสรวงองค์พระพฤหัสบดี พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูล และพณท่านทวีบุญญเกต ผู้ก่อตั้งคุรุสภาและพิธีทำบุญเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล พิธีมอบรางวัลผู้มีคุณูปการต่อสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาจำนวน 23 คน และรางวัลพนักงานเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงานครบ 25 ปีจำนวน 2 คน เพื่อเป็นการยกย่องแก่ผู้สนับสนุนการดำเนินงานของสำนักงาน อีกทั้งเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน และกล่าวคำปราศัยเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาค่ะ ด้านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาได้ดำเนินการตามบทบาทขององค์กรตามพระราชบัญญัติครู พุทธศักราช 2488 และพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช 2546 ถือเป็นการดำเนินการตามภารกิจที่สำคัญต่อวิชาชีพครู ซึ่งเป็นวิชาชีพชั้นสูง โดยการปฏิบัติตามภารกิจนอกจากจะต้องใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์และศักยภาพของพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคนแล้ว ยังต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ที่จะต้องร่วมมือดำเนินงานโดยเฉพาะในเรื่องของการกำหนดมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพ ซึ่งเป็นมาตรฐานนำไปสู่การรับรองปริญญาและประกาศนียบัตรทางการศึกษา การดำเนินการออกและต่ออายุใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการกำกับดูแล การประพฤติ และการปฏิบัติตน ตามมาตรฐานวิชาชีพ จรรยาบรรณของวิชาชีพ การพัฒนาวิชาชีพ และการยกย่องวิชาชีพ ของผู้ประกอบวิชาชีพ การดำเนินงานเพื่อให้ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปัจจุบันของโลก และสอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุข บุคลากรของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ต้องใช้ความรู้ความสามารถดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นยึดถือประโยชน์สมาชิกคุรุสภาที่เป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาอยู่ทั่วประเทศเป็นที่ตั้ง โดยขอให้ยึดหลักการทำงานภายใต้แนวคิดทำดีทำได้ทำทันทีและถูกต้องรวดเร็วประโยชน์ประหยัดเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในการสร้างมาตรฐานวิชาชีพและการกำกับดูแลจรรยาบรรณวิชาชีพของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาซึ่งจะนำไปสู่การสร้างความศรัทธาให้บังเกิดแก่องค์กรวิชาชีพครูต่อไป